สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดราศีเมถุน การทำนายดวงในคลิปนี้จะครอบคลุมในช่วงของครึ่งปีแรก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดราศีเมถุนนั้น ผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาวราศีเมถุนครับดวงชะตาของท่านในช่วงของครึ่งปีแรกปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยจะครอบคลุมระหว่างเดือนมกราคมไปจนถึงเดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยากให้ผู้ที่เกิดราศีเมถุนทุกท่านเลยนะครับ เมื่อท่านเองนั้นชมคลิปนี้แล้ว ขอให้ชมจบคลิปด้วยนะครับ เพราะว่าในตอนท้ายคลิปนั้น ผมจะมีการเจาะลึกดวงรายเดือนให้ ตั้งแต่เดือนมกราคม ไปจนถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้นว่าแต่ละช่วงเดือนนั้นดวงชะตาของท่านจะเป็นอย่างไรบ้างนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งซึ่งเป็น center ซึ่งถือว่ามีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนี่คือไพ่ Eight of Swords หรือว่าไพ่หนึ่งดาบนั่นเอง ถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าปัญหาอุปสรรคดวงการงานของท่านชีวิตของท่านนั้น ค่อนข้างมีปัญหาอุปสรรคเยอะหน่อยนะครับ ผู้ที่เกิดราศีเมถุน ผู้ที่เกิดราศีเมถุนถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้ ดวงชะตาของท่านนั้นตนเป็นที่พึ่งแห่งตนจริงๆนะครับ หวังพึ่งพาคนอื่นไม่ได้ ขอให้ตัวท่านเองนั้นจงมีความมุ่งมั่นตั้งใจเข้มแข็ง ถ้าวางแผนอะไรเอาไว้ในช่วงของครึ่งปีแรกปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้ตัวท่านเองนั้นจงมีความมุ่งมั่นตั้งใจฝ่าฟันกันไปนะครับ แม้จะมีปัญหาอุปสรรคในที่สุดแล้วมันก็จะประสบความสำเร็จ ถึงเวลานั้นตัวท่านเองจะภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง เมื่อถึงเวลานั้นตัวท่านเองนั้นจะได้รับคำชื่นชมได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานหัวหน้างาน แม้กระทั่งคนในครอบครัวของท่านในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ ไพ่ Eight of Swords หรือว่าไพ่หนึ่งดาบเนี่ยจริงๆแล้วเป็นคนที่มีจิตใจที่เข้มแข็งอยู่แล้ว เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆอยู่แล้วนั่นเองนะครับ สิ่งที่จริงแท้แน่นอนที่สุดก็คือว่าคนเรานี่นะครับผมจะทำสิ่งใดนั้น มันไม่มีอะไรที่ราบรื่นหรอกนะครับ มันจะต้องมีปัญหาและอุปสรรคด้วยกันทั้งนั้น แต่ถ้าเราไม่ยอมแพ้ชัยชนะความสำเร็จมันจะเกิดขึ้นกับท่านนั่นเองนะครับ ชาวราศีเมถุนครับดวงชะตาของคนเรามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นในรอบหนึ่งปีควรที่จะมีการตรวจเช็คดวงชะตาหรือว่าการดูดวงส่วนตัวสักครั้งสองครั้งก็ยังดี เพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ช่วงนี้นะครับผมเป็นช่วงปีใหม่เปลี่ยนศักราชใหม่ เป็นอีกช่วงหนึ่งที่มีความเหมาะสมในการที่จะตรวจเช็คดวงชะตาเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับหากว่าตัวท่านเองนั้นสนใจต้องการอยากจะดูดวงส่วนตัวด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีกับผมอาจารย์นุ ให้ติดต่อมาทาง ไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลยนะครับด้วยประสบการณ์ในการดูดวงมากว่า ยี่สิบ ปี จึงอยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนั้น ได้มาสัมผัสกับความอัศจรรย์ของศาสตร์แห่งไพ่ยิปซี ผมอาจารย์นุพร้อมแล้วก็ยินดีที่จะให้บริการทุกท่านนั่นเองนะครับ เรามาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่เก้ากันบ้างนี่คือไพ่เจ็ดไม้เท้าสัญลักษณ์รูปไม้เท้าตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีนั้นเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการงานไพ่เจ็ดไม้เท้าก็หมายความว่าถ้าตัวท่านเองนั้นต้องการอยากจะเปลี่ยนงานใหม่ให้เปลี่ยนงานใหม่ในช่วงของครึ่งปีแรกปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพราะว่าจะได้งานใหม่ทันทีนั่นเองแล้วก็มีโอกาสที่จะได้งานใหม่ที่ดีกว่าเดิมนั่นเองนะครับท่านใดที่ตกงานว่างงานก็จะตกงานไม่นานขอเพียงแต่ตัวท่านเองนั้นต้องขยันออกไปหางานสมัครงานจะได้งานใหม่ทันทีด้วยเช่นกันแม้ว่าจะมีคู่แข่งเยอะก็ตามนะครับคนที่จะไปสอบบรรจุข้าราชการชาวราศีเมถุนที่วางแผนจะไปสอบบรรจุข้าราชการถ้าเขามีการเปิดสอบในช่วงของครึ่งปีแรกปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้นตัวท่านเองจะเป็นฝ่ายชนะได้เป็นข้าราชการคนใหม่อย่างแน่นอนธุรกิจการค้าการขายที่มันมีการแข่งขันตัวท่านเองนั้นก็จะมีกลยุทธ์มีวิธีการในการที่จะสามารถเอาชนะคู่แข่งได้ท่านใดที่ทำงานรับราชการที่จะขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่แบบมีความสำคัญตำแหน่งนี้มันมีน้อยแต่ว่าคนปรารถนานั้นมีเยอะเหลือเกินแต่ว่าตัวท่านเองนั้นจะได้รับชัยชนะได้รับการคัดเลือกนั่นเองนะครับฉะนั้นไพ่เจ็ดไม้เท้าเป็นไพ่ที่ให้คุณด้านดีด้านบวกด้านการงานมากๆนั่นเองนะครับผู้ที่เกิดราศีเมถุนครับตัวท่านเองนั้นมีไพ่ The Star หรือว่าไพ่แห่งความหวังที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งสุดท้ายนั่นเองนะครับถ้ามีไพ่ The Star ก็หมายความว่าดวงชะตาของท่านนั้นเป็นช่วงขาขึ้นแล้วแน่นอนล่ะนะครับชีวิตของคนเรามันไม่มีอะไรที่แบบจะแบบดีทุกอย่างนะฮะเส้นทางของชีวิตมันไม่ได้ปูไปด้วยกุหลาบเสมอไปมันอาจจะมีหลุมมีบ่ออยู่บ้างบางช่วงบางจังหวะแต่ว่าถ้ามีไพ่ The Star ก็หมายความว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้นดวงชะตาของท่านจะดีขึ้นกว่าเดิมมีโชคมีลาภบางทีผู้ที่เกิดราศีพฤษภในช่วงปีที่ผ่านมามันอับโชคเหลือเกินนะครับแต่พอเข้ามาสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้นตัวท่านเองจะมีโชคมีลาภถ้ามีไพ่ The Star นะครับ คนที่ทำอาชีพการงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับการรับเหมาก่อสร้างถ้ามีไพ่ The Star ก็หมายความว่าจะดีมากๆคนที่ขายอุปกรณ์ก่อสร้างอิฐหินปูนทรายคนที่ขายเฟอร์นิเจอร์ผลิตเฟอร์นิเจอร์ก็จะดีนะครับแล้วก็คนที่ออกแบบในการจัดตกแต่งสวนปลูกต้นไม้ปลูกหญ้าหรือว่าปรับภูมิทัศน์ในลักษณะแบบนี้การงานด้านนี้ก็จะปังมากๆนั่นเองนะครับไพ่ The Star ยังหมายความว่าผู้ที่เกิดราศีพฤษภนั้นอาจจะให้ช่างมาปลูกบ้านหรือว่าให้ช่างมาปรับปรุงบ้านต่อเติมบ้าน renovate บ้านหรือว่าให้คนมาปลูกต้นไม้ตัดแต่งกิ่งต้นไม้ปรับภูมิทัศน์ภายในบ้านบางท่านนั้นพอทำบ้านเสร็จหรือว่าซื้อบ้านใหม่ก็มีโอกาสที่จะซื้อเฟอร์นิเจอร์เครื่องประดับเข้าบ้านนี่คือไพ่ The Star ไพ่ The Star คือไพ่แห่งความหวังไพ่แห่งโชคลาภดวงชะตาของท่านนั้นมาถึงช่วงเวลาที่จะมีการเปลี่ยนแปลงแต่ว่าการเปลี่ยนแปลงของท่านนั้นมันจะดีขึ้นมากๆถ้าหากว่ามีไพ่ The Star นั่นเองนะครับ เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สองกันบ้างนี่คือไพ่ The High Priestess หรือว่าไพ่ราชินีจันทร์ไพ่ใบนี้ถ้าเป็นธุรกิจการงานด้านเกี่ยวกับความสวยความงามของผู้หญิงจะปังมากๆผู้ที่เกิดราศีเมถุนท่านใดที่ทำอาชีพด้านนี้เช่นมีร้านเสริมสวยร้านต่อขนตาร้านทำเล็บหรือว่าให้เช่าพวกชุดต่างๆพวกนี้รวมไปถึงขายเกี่ยวกับพวกเครื่องสำอางอาหารเสริมต่างๆขายกระเป๋ารองเท้าเสื้อผ้าของผู้หญิงอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับความสวยความงามของผู้หญิงถ้ามีไพ่ The High Priestess หรือว่าไพ่ราชินีจันทร์ดวงการงานของท่านธุรกิจของท่านในช่วงของครึ่งปีแรกปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้นจะดีมากๆเลยนะครับถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้ครับหรือว่างานใดที่มันเกี่ยวข้องกับพวกแฟชั่นพวกเดินแบบอะไรพวกนี้นะครับรวมไปถึงพวกงานความคิดสร้างสรรค์อะไรต่างๆพวกนี้ถ้ามีไพ่ The High Priestess นั้นถือว่าดีมากๆนั่นเองนะครับ แต่ตัวท่านเองนั้นจะต้องระมัดระวังไพ่สองใบดังต่อไปนี้ นี่คือไพ่เก้าดาบที่อยู่ในตำแหน่งที่สามไพ่เก้าดาบให้ระวังเรื่องของสุขภาพการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย ถ้าเป็นเรื่องการงานก็หมายความว่ามีโอกาสที่จะเปลี่ยนงานมีโอกาสที่จะถูกออกจากงานแต่ว่าตัวท่านเองนั้นไม่ต้องตกใจเพราะว่าตัวท่านเองนั้นมีไพ่เจ็ดไม้เท้าอยู่ก็หมายความว่าถ้าตกงานว่างงานไม่นานนะครับชาวราศีเมถุนนั้นจะได้งานใหม่ทันทีนั่นเองนะครับและนอกจากนั้นตัวท่านเองยังมีไพ่ The Hanged Man หรือว่าไพ่คนห้อยหัวที่อยู่ในตำแหน่งที่ห้าไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นไพ่เคราะห์ใหญ่ให้ระวังเรื่องของสุขภาพก็คล้ายๆกับไพ่เก้าดาบนั่นแหละนะครับมีโอกาสที่เจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายได้ดูแลสุขภาพให้ดีด้วยนะครับเรื่องของอาหารการกินเรื่องของสุขภาพเรื่องของการทำงานที่มันหนักจนเกินไปไม่มีเวลาพักผ่อนอะไรประมาณนี้บางทีมันจะทำให้ตัวท่านเองนั้นเกิดความเครียดแล้วก็จะมีผลต่อสุขภาพด้วยฉะนั้นต้องดูแลตัวเองด้วยทางที่ดีแล้วนะครับถ้าหากว่ามีไพ่ The Hanged Man หรือว่าไพ่คนห้อยหัวนั้นควรอย่างยิ่งเลยนะครับที่จะไปทำบุญตามความเชื่อตามศาสนาของท่านท่านที่เป็นพุทธศาสนิกชนหาโอกาสทำบุญใส่บาตรถวายสังฆทานหรือถ้าหากว่ามีเวลาสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนหรือว่าจะเป็นตอนเช้าก่อนออกไปทำงานเสร็จแล้วก็นั่งสมาธิให้เวลาตรงนี้สักห้านาทีสิบนาทีแผ่บุญแผ่กุศลไปให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับท่านเทพเทวดา หรือว่าจะทำบุญในช่วงของปีใหม่ในช่วงต้นปีด้วยการบริจาคโลงศพผ้าห่อศพมอบให้กับมูลนิธิต่างๆถวายให้กับวัดวาอารามต่างๆทำบุญด้วยการให้ชีวิตสัตว์ปล่อยนกปล่อยปลาร่วมไถ่ชีวิตโคกระบือเสร็จแล้วมีการกรวดน้ำอุทิศบุญกุศลไปให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับท่านเทพเทวดาที่ปกปักรักษาคุ้มครองตัวเราภัยร้ายเรื่องร้ายอาจจะไม่เกิดอะไรขึ้นกับผู้ที่เกิดราศีเมถุนเลยก็ได้นั่นเองนะครับทางที่ดีแล้วก็ควรที่จะไปทำนะฮะอย่างน้อยๆนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิตในช่วงต้นปีในปีนี้อะไรต่างๆนั้นมันจะได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับการเงินของผู้ที่เกิดราศีเมถุนกันบ้างนะครับว่าดวงการเงินของท่านในช่วงของครึ่งปีแรกปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างตัวท่านเองนั้นมีไพ่ Knight of Pentacles หรือว่าไพ่อัศวินถือเหรียญที่อยู่ในตำแหน่งที่สี่ถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าดวงการเงินการทองของท่านนั้นจะมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นเครดิตทางการเงินของท่านนั้นจะดีขึ้นหลายๆท่านนะครับที่ทำธุรกิจการค้าการขายอยากจะได้เงินสักก้อนหนึ่งมาลงทุนนี่นะครับจะไปหยิบยืมเงินคนที่เรารู้จักญาติผู้ใหญ่รวมไปถึงการขอกู้ยืมเงินจากทางสถาบันการเงินถ้ามีไพ่ Knight of Pentacles ก็หมายความว่าจะได้รับการอนุมัตินั่นเองเพราะว่าเครดิตของท่านดีมากๆเลยทีเดียวนะครับท่านใดนะครับที่วางแผนจะซื้อบ้านวางแผนจะซื้อรถนะครับบางท่านนั้นอาจจะวิตกกังวลใจอยู่ว่าเอ๊ะอยากจะได้บ้านวางเป้าหมายกับคนรักคู่รักเอาไว้ว่าอยากจะสร้างบ้านสักหลังหนึ่งจะไปขออนุมัติสินเชื่อจะได้รับการอนุมัติหรือเปล่าเนาะในช่วงของครึ่งปีแรกปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถ้ามีไพ่ใบนี้ก็คือจะได้รับการอนุมัติตัวท่านเองนั้นจะได้บ้านหลังใหม่จะได้รถคันใหม่อย่างแน่นอนนั่นเองนะครับ คนที่ลงทุนทำมาค้าขายทำธุรกิจการค้าการขายถ้ามีไพ่ Knight of Pentacles หรือว่าไพ่อัศวินถือเหรียญก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะมีผลกำไรได้เงินก้อนใหญ่นะครับชาวราศีเมถุนท่านใดที่มีธุรกิจการงานการค้าการขายการลงทุนถ้ามีไพ่ Knight of Pentacles ก็หมายความว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยการค้าการขายจะมีผลกำไรดีกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาอย่างแน่นอนการค้าการขายจะคึกคักมากขึ้นดีมากขึ้นการลงทุนในหุ้นในทองในเหรียญต่างๆผมถือว่าเป็นปีทองของผู้ที่เกิดราศีเมถุนเลยนะครับถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้มีโอกาสที่จะเกิดนิวไฮใหม่ๆขึ้นมามีโอกาสที่จะได้ผลกำไรได้เงินก้อนใหญ่มากๆอย่างที่ตัวท่านเองนั้นไม่ได้แบบนี้มานานแล้วนั่นเองนะครับและนอกจากนั้นตัวท่านเองยังมีไพ่หนึ่งเหรียญหรือว่าไพ่ Eight of Pentacles ไพ่ถือเหรียญที่อยู่ในตำแหน่งที่หกนะครับไพ่ใบนี้ก็ตีความหมายได้ว่าธุรกิจการงานด้านใดที่เกี่ยวข้องกับพวกเครื่องประดับจะดีเช่นพวกเจวเวลรี่เพชรพลอยพวกร้านทองขายสร้อยขายแหวนหรือว่าคนที่ลงทุนในทองถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าจะมีโชคมีลาภได้ผลกำไรได้เงินก้อนใหญ่บางทีบางท่านนั้นมีโอกาสที่จะได้ของขวัญของฝากของมีค่าแก้วแหวนเงินทองจากใครสักคนหนึ่งก็ได้นั่นเองนะครับและนอกจากนั้นถ้ามีไพ่ Eight of Pentacles หรือว่าไพ่หนึ่งเหรียญก็หมายความว่า ดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีเมถุนในช่วงของครึ่งปีแรกปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้นจะมีโชคมีลาภครั้งใหญ่มีโอกาสที่จะถูกหวยถูกลอตเตอรี่โชคลาภครั้งนี้เกิดขึ้นจากบุญกุศลหรือว่าอานิสงส์บุญเก่าที่ตัวท่านเองนั้นได้สั่งสมมานานเขาจะมาตอบแทนท่านในช่วงของครึ่งปีแรกปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตัวท่านเองนั้นดวงชะตามีโอกาสพลิกผันเลยนะครับจากคนธรรมดามีโชคมีลาภครั้งใหญ่อาจจะกลายเป็นเศรษฐีคนใหม่ภายในช่วงของครึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ก็ได้นั่นเองนะครับถือว่านี่คือไพ่อันดับหนึ่งของไพ่โชคลาภนั่นเองนะครับ คราวนี้ที่เราจะไปทำนายดวงที่เกี่ยวข้องกับความรักของผู้ที่เกิดราศีเมถุนกันบ้างนะครับว่าดวงความรักของท่านในช่วงของครึ่งปีแรกปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ตัวท่านเองมีไพ่สามถ้วยที่อยู่ในตำแหน่งที่เจ็ด ไพ่สามถ้วยก็หมายความว่าเป็นไพ่ความรักที่ดีมากๆนั่นเองนะครับ คนที่เป็นโสดจะได้เจอคู่เจอแฟน เจอคนที่ใช่ ส่วนคนที่คบกันมาได้ระยะหนึ่งแล้ว ตัวท่านเองนั้นจะตัดสินใจเข้าสู่ประตูวิวาห์สร้างครอบครัวด้วยกัน ภายในช่วงของครึ่งปีแรกปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเอง ตัวท่านเองมีโอกาสที่จะได้จัดงานเฉลิมฉลองสังสรรค์ค่อนข้างบ่อย เกี่ยวกับความสำเร็จ หรือว่ามีการรวมญาติทำกิจกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งในลักษณะแบบนี้ ที่มันเป็นความรื่นเริงบันเทิงใจนั่นเองนะครับผม และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ผู้ที่เกิดราศีเมถุนที่แต่งงานแล้ว อยากจะมีบุตร อยากจะมีทายาท ตัวท่านเองนั้นจะมีข่าวดีในช่วงของครึ่งปีแรกปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะได้ลูกน้อยไว้เชยชมนั่นเอง ตัวท่านเองนั้นจะได้กลายเป็นคุณพ่อคุณแม่คนใหม่ ก็คือในปีนี้แหละ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองนะครับ ส่วนคนรักคู่รักของผู้ที่เกิดราศีเมถุนที่จะเข้ามาในช่วงของครึ่งปีแรกปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถ้ามีไพ่ The Star ก็หมายความว่า หนึ่ง จะเป็นคนที่มีบุคลิกหน้าตาดี สอง จะเป็นคนที่มีชื่อเสียง และ สาม จะเป็นคนที่มีฐานะดี พึ่งพาอาศัยได้นั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นความรักด้านไม่ดีก็มีนะ ผู้ที่เกิดราศีเมถุนต้องระมัดระวังด้วย มีไพ่ The Lover ที่อยู่ในตำแหน่งที่แปด ไพ่ The Lover ก็หมายความว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้สูงมากที่จะเกิดปัญหารักซ้อนรักสามเศร้านั่นเองนะครับ ถ้ามันไม่เกิดขึ้นกับตัวท่านอาจจะเกิดขึ้นกับคนรักคู่รักของท่านก็ได้ ฉะนั้นชาวราศีเมถุนที่คบกันมานาน แต่งงานกันมานาน เรื่องของการเติมความหวานเติมกำลังใจให้แก่กันนั้น ไม่ควรละเลยในเรื่องนี้นะครับ ควรที่จะมีการเติมความหวานให้แก่กันโดยตลอด ไม่ใช่ว่าความรักอยู่กันไปนานๆจืดชืดลงทุกวันทุกวันเนี่ยมันก็ไม่ไหวนะครับ มันจะเป็นหนทางนำไปสู่มือที่สามที่จะเข้ามาแทรกได้นั่นเองนะครับผม ฉะนั้นถ้ามีไพ่ The Lover บางทีบางท่านนั้น อยู่ดีๆก็จะมีคนเข้ามาในชีวิต แม้ว่าจะมีคู่มีคนรักอยู่แล้ว เกิดความหวั่นไหวหาข้ามใจไม่ได้ ถ้าหาข้ามใจไม่ได้มันมีโอกาสที่จะเกิดปัญหารักซ้อนรักสามเศร้าขึ้นมาได้ ตัวท่านเองนั้นยังมีไพ่ The High Priestess หรือว่าไพ่ราชินีจันทร์ที่อยู่ในตำแหน่งที่สอง ไพ่ใบนี้อีกความหมายหนึ่งคือไพ่ดวงเมียน้อย คุณผู้ชายนั้นนะครับ ชาวราศีเมถุน มีโอกาสที่จะเกิดมีกิ๊กมีกั๊ก มีบ้านเล็กบ้านน้อยซุกซ่อนเอาไว้นั่นเองนะครับ แต่ว่าคุณผู้หญิงชาวราศีเมถุนถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้ให้ระวังด้วยนะครับ ถ้ามีคนมารักมาจีบ คบได้นะครับ แต่ว่าศึกษาดูใจกันไปต้องใช้ระยะเวลากับความรักในครั้งนี้สักนิดหนึ่งนั่นเองนะครับ ไม่ควรจะรีบร้อนตัดสินใจในลักษณะแบบนี้ เพราะว่าบางทีผู้ชายคนนี้นั้นก็อาจจะมีครอบครัวมีคนรักอยู่แล้ว ระวังว่าจะตกเป็นบ้านเล็กบ้านน้อยของเขาโดยไม่รู้ตัวได้นะครับ ส่วนท่านใดที่จะไปมีกิ๊กมีกั๊กต้องระมัดระวังด้วยนะครับเพราะว่าตัวท่านเองนั้นมีไพ่ไม่ดีอยู่สองใบก็คือไพ่เก้าดาบแล้วก็มีไพ่ The Hanged Man หรือว่าไพ่ขนห้อยหัวถือว่าเป็นไพ่เคราะห์ให้ระวังด้วยนะครับว่าเคราะห์หามยามซวยถูกจับได้มีโอกาสที่จะเป็นเรื่องเป็นราวเลิกราหย่าร้างกันได้นั่นเองนะครับฉะนั้นคนที่มีคนรักมีคู่อยู่แล้วไม่ควรหาทำนั่นเองนะครับเพราะว่ามันจะสร้างความเดือดร้อนและมีโอกาสที่จะเกิดปัญหาทำให้ครอบครัวของท่านพังครืนลงมาได้นั่นเองนะครับ คราวนี้ที่เราจะไปทำนายดวงแบบเจาะลึกดวงรายเดือนกันบ้างว่าดวงชะตาของท่านตั้งแต่ในช่วงเดือนมกราคมไล่ไปจนถึงในช่วงเดือนมิถุนายนว่าแต่ละช่วงเดือนนั้นดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีเมถุนจะเป็นอย่างไรบ้างครับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หกหมายถึงเดือนมกราคม เดือนมกราคมมีไพ่ Eight of Pentacles หรือว่าไพ่หนึ่งเหรียญก็หมายความว่าเดือนแรกของผู้ที่เกิดราศีเมถุนนั้นจะมีโชคใหญ่เลยนะครับตัวท่านเองถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าจะมีโชคมีลาภถูกหวยถูกลอตเตอรี่ได้เงินได้ทรัพย์เข้ามาอย่างไม่คาดฝันบางทีโชคลาภนอกจากจะถูกหวยถูกลอตเตอรี่แล้วมันอาจจะมีเงินพิเศษรายได้พิเศษหรือว่าจะมีอะไรพิเศษเข้ามาในลักษณะแบบนี้ก็ถือว่าเป็นโชคลาภด้วยเช่นกันแต่ที่แน่ๆก็คือว่าเดือนแรกของปีนั้นจะมีโชคใหญ่แล้วล่ะผู้ที่เกิดราศีเมถุนครับแต่เดือนกุมภาพันธ์หลังจากมีโชคแล้วจะมีเคราะห์กุมภาพันธ์เป็นไพ่เก้าดาบให้ระวังเรื่องของสุขภาพการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายให้ระวังเรื่องที่เกี่ยวข้องกับญาติผู้ใหญ่นะครับพ่อแม่คุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายหรือถ้ารุนแรงมากๆก็คือว่าท่านอาจจะจากเราไปในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับผมไพ่ใบนี้ถ้าเป็นเรื่องของความรักถ้ามันจะมีปัญหามันจะมีปัญหาในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองนะครับหรือว่าถ้าเป็นการงานของท่านถ้ามันจะมีปัญหามันจะเกิดปัญหาในช่วงเดือนกุมภาพันธ์แต่ว่าตัวท่านเองนั้นก็จะมีโอกาสได้งานใหม่ถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นขยันออกไปหางานใหม่ก็จะได้งานใหม่โดยเร็วนั่นเองนะครับ เข้ามาสู่เดือนมีนาคมเป็นไพ่ใบนี้ก็คือไพ่สามถ้วยเดือนมีนาคมนั้นถ้าหากว่าผู้ที่เกิดราศีเมถุนท่านใดที่เป็นโสดจะได้เจอคู่เจอแฟนเจอคนที่ใช่ท่านใดที่คบกันมานานแล้วจะตกลงปรงใจเข้าสู่ประตูวิวาห์สร้างครอบครัวด้วยกันในช่วงเดือนมีนาคมนั่นเองนะครับแล้วก็ท่านใดนะฮะที่อยากจะมีลูกอยากจะมีทายาทตัวท่านเองนั้นจะได้รับข่าวดีในช่วงเดือนมีนาคมเดือนมีนาคมเป็นเดือนที่จะได้จัดงานรื่นเริงสังสรรค์ฉลองสังสรรค์อะไรสักอย่างหนึ่งในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ ส่วนเดือนเมษายนเป็นไพ่ The Lover ไพ่ The Lover นี้คนที่มีคู่มีแฟนมีคนรักต้องดูแลใจซึ่งกันและกันด้วยนะครับให้ใจซึ่งกันและกันเติมความหวานให้กันและกันด้วยเพราะว่ามันมีโอกาสนะครับที่จะเกิดปัญหารักซ้อนรักสามเศร้าถ้าไม่เกิดขึ้นกับตัวท่านอาจจะเกิดขึ้นกับคนรักคู่รักของท่านได้มันจะเกิดขึ้นในเดือนเมษายนนะครับ เดือนพฤษภาคมตัวท่านเองนั้นมีไพ่เจ็ดไม้เท้าไพ่เจ็ดไม้เท้าก็หมายความว่าท่านใดที่ตกงานว่างงานจะได้งานใหม่ในช่วงเดือนพฤษภาคม ท่านใดนะครับที่จะไปสอบแข่งขันใดๆก็ตามแต่ถ้าเป็นในช่วงเดือนพฤษภาคมนั้นมีโอกาสสูงมากเลยนะครับที่ตัวท่านเองนั้นจะได้งานใหม่คนที่ไปสอบบรรจุข้าราชการก็จะประสบความสำเร็จได้เป็นข้าราชการคนใหม่นั่นเองนะครับ ส่วนในช่วงของเดือนมิถุนายนไพ่เดอะสตาร์ไพ่แห่งความหวังก็หมายความว่าเดือนมิถุนายนนั้นเป็นเดือนแห่งความสุข ผู้ที่เกิดราศีเมถุนนั้นมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนยังแหล่งธรรมชาติ ขึ้นเขาขึ้นดอย หรือว่าไปทะเลไปแม่น้ำในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ นอกจากนั้นตัวท่านเองก็มีโอกาสที่จะเอาช่างมาซ่อมบ้านปรับปรุงบ้านรีโนเวทบ้านใหม่นะครับ จัดสงจัดสวนตัดแต่งกิ่งต้นไม้อะไรประมาณนี้ ธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับการรับเหมาก่อสร้าง ธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับการขายวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้าง มันจะคึกคักมากๆ ตั้งแต่เดือนมิถุนายนเป็นต้นไป และตั้งแต่เดือนมิถุนายนเป็นต้นไปนั้น ดวงชะตาของท่านจะกลายเป็นช่วงขาขึ้นอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ ผู้ที่เกิดราศีเมถุนครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีเมถุน ในช่วงของครึ่งปีแรกปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยจะครอบคลุมระหว่างเดือนมกราคมไปจนถึงเดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดราศีเมถุนทุกท่านด้วยนะครับ เมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้ว ขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วย จะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผม ก็ยินดีมากๆเลยนะครับ และตัวผมเองก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละ ไปพัฒนาปรับปรุงช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ